เสร็จแล้วนะคะกางเกงของเรานะคะ นี่เราก็มา ขยายไซส์นะคะ มันเป็นไซส์เล็กนะคะ เราใส่ไม่ได้นะคะ เราก็มาขยายไซส์ออก ก็มาเติมผ้าข้างนะคะ แล้วเราก็ใส่อันนี้ไปเก๋ๆนะคะ เติมผ้าข้างนะคะ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าอันนี้อะไรนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าคราบที่เราไปทาสีมานะคะ สมัยก่อนเราไปรับจ้างทาสีมานะคะ มันก็เลยแบบ เลอะสีซักไม่ออกนะคะ นี่ก็มาเติมนะคะ เติมด้านนี้ เพื่อจะขยายให้มันใหญ่ขึ้น ก็เติมขอบบนนะคะ เพื่อให้มันเป็นเอวสูงนะคะ ที่แรกมันเป็นเอวต่ำ เราอยากได้เอวสูง เราก็เลยต้อง ขยายเอวออกด้วย อยู่บ้านว่างๆนะคะ เราก็ ทำไปนะคะ ใครที่แบบไม่มีอะไรทำนะคะ ว่างนะคะ ก็ เก็บตัวอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ ทำได้นะคะ ก็แก้อันนี้ขึ้นมา เพื่อจะได้ใส่เข็มขัดได้นะคะ ก็มันจะง่ายๆเลยอ่ะ อันนี้มันเป็นขอบเดิมใช่ไหม เราก็เอาผ้ามานะคะ แบบเนี่ยตัดแล้วเราก็เย็บติดเข้าไปเลย เนี่ย นี่เราก็ไม่ได้ทำสวยมาก ทำใส่เองนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ ใช้ผ้าชั้นเดียวด้วยนะคะ เพราะว่า ผ้ามันหมดนะคะ ประหยัดผ้านะคะ ก็ด้านหน้านะคะ แล้วก็เสริมกระดุมขึ้นไปอีก1เม็ด ที่แรกมันมีกระดุม2เม็ด ตอนนี้เราเอวสูงขึ้นเราก็ต้องใส่เป็น3เม็ด ตรงนี้ ไม่มีด้าย สีดำเลย มีแต่ด้ายสีน้ำเงิน สีม่วง ออกม่วงๆ แล้วก็เนี่ยเย็บไป ไม่มีใครมาดูเราขนาดนั้นหรอก ถ้าอยากให้สวยก็นี่ข้างในเย็บไว้แบบเยอะมาก เย็บกลัวมันไม่แน่นนะคะ ก็เย็บด้านในด้วย ที่แรกเราก็จะเย็บแบบไม่ให้ ได้โผล่มานะคะ เย็บแบบซุกได้นะคะ แล้วเราก็ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ เย็บไปถี่มาก และมีด้ายสีชมพูนะคะหนึ่งด้ายแล้ว ก็มากลับด้านดูข้างในนะคะ แบบรอยทาสีไว้นะคะ มันซักไม่ออก เนี่ยเราก็เย็บไว้ แล้วเราจะเย็บสอง นี่แถบ สองแถบ อันนี้เอาผ้ามาต่อกันก็เย็บ ประมาณนี้ ถ้าเย็บแบบเก็บเศษผ้ามันจะสวยมากเลยนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ นี่แหละ เย็บด้วยมือเนี่ยนะคะ เนี่ยเข็มได้เนี่ยนะคะ ก็เย็บจักรเป็นนะคะ แต่ว่าจักรมันพังนะคะ ยังไม่ได้ซื้อใหม่เลยอะ โอเค